อาจารย์สวัสดีเจ้าค่ะ
เจริญพร
ไม่เป็นไงบ้างคะพระอาจารย์ที่โขงเจียม
ตอนนี้ก็อยู่ที่โขงเจียมนี่แหละ
บรรยากาศดีไหมที่
ถ้ำไม่ได้อยู่วัดนะ หลวงปู่ไม่ได้อยู่วัด
มันจะ อ๋อเหรอคะ
อยู่ถ้ำเป็นถ้ำเป็นที่พักสงฆ์เนี่ยเพิ่งสร้างใหม่
อ๋อพอดีเจออนเป็นช่องใหม่นะพระอาจารย์ ก็เลย
สร้าง
ก็เลยมา
สร้างขึ้นมา
อยากสัมภาษณ์พระอาจารย์แล้วพระอาจารย์นิมิตเหรอคะหรือหรือเป็นเลขคำนวณอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้ที่ หลวงตาให้ ให้เขาไป
ค่ะ จ้ะ
ให้โยมไปมันเป็น นิมิตฝัน
โอ้เหรอคะ หลวงตาเข้าหลวงตาเข้ามากี่งวด
หลวงตาให้ตลอดแล้วให้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อพอดีเจะออนเพิ่ง
ให้มามีหลายช่องนะที่มามาขอนะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ช่วงนี้ไม่มีก็เพิ่งมี วันก่อนๆนี้มีเบิกทรัพย์
ค่ะ
เบิกทรัพย์เขาตามตามมา
ค่ะยังไง เจ๊ออนก็ขอเป็นลูกศิษย์ด้วยเนาะพระอาจารย์ หลวงตาแล้ว
โยมอยู่ โยมอยู่ตัวจังหวัดนะอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่หนองหานค่ะ
อยู่อำเภอหนองหาน
จ้ะอยู่อำเภอหนองหาน
อีกไม่กี่วันนี้หลวงปู่หลวงตาก็จะขึ้นไปโน่นไปที่อะไรนะที่ บึงกาฬ
อ๋อ ค่ะ
จะขึ้นไปเที่ยวไปเที่ยวที่บึงกาฬ
เรากำลังฮิตเลยตอนเนี้ยกำลังฮิตเลยอ่า ที่เข้ามากันนะพระอาจารย์ อ่ะ
ก็หลวงตาไปเที่ยวไปเที่ยวไป พูดง่ายๆก็ไปหาอาจารย์ที่อยู่โน่นนะ
อ๋อค่ะ
เพราะท่านจะ ท่านจะจะมาหาท่านจะมาหาหลวงตาวันที่สิบหกสิบเจ็ด
อ๋อแล้วงวดที่แล้ว แล้วงวดที่แล้วอาจารย์ถูกไหมคะ
ก็หลวงตาก็ให้คนใน แถวบ้านนอกนี่แหละแถวไกลๆ ญาติโยมใกล้ๆก็ให้เขาไป
อืม ค่ะ
ก็ให้อยู่ทุก ทุกครั้งนะ
แสดงว่า แสดงว่าพระแสดงว่าหลวงตาให้แม่น
มันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับบารมีของญาติโยมนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าหลวงตาจะไป บอกหวยบอกเบอร์แม่นไม่ใช่นะเพียงแต่มันเป็นนิมิตฝัน
เจ้า อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นิมิตฝันเห็นอะไรก็พูดไปอย่างนั้น
เจ้าค่ะ แล้วมา
พูดไปบางทีมันก็ตรงกับ ที่หวยที่มันออกก็มี
อ๋อเจ้าค่ะ แล้วงวดนี้แล้วแล้วงวดนี้หลวงตาฝันหรือยังเจ้าคะ
ก็หลวงตาก็ให้ปล่อยให้ไปแล้ว
มีอะไรบ้างคะพระ
หลวงตาได้ เออหลวงตาให้ กับไอ้ช่องไอ้ที่ โทรมาหาหลวงตา
เหรอคะ
วันก่อน ให้ให้เขาไปแล้ว
เหรอจ๊ะ หลวงตาหลวงตาแล้วหลวงตาฝันว่ายังไงมั่งคะเจ้าคะ
ตอนนั้นหลวงตาได้นิมิตฝัน มันตรงกับวันพระใหญ่นะ
อืม
ห้าค่ำ
สิบห้าค่ำค่ะ
ฝันเห็นงูใหญ่
ฝันเห็นงูใหญ่เนาะ ค่ะ
งูใหญ่ แต่หลวงตาก็มีตำรานามสัตว์นะ มันมีตำราตัวเลขของนามสัตว์ ตาเก็บไว้
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่โน้นตั้งแต่
เจ้าค่ะ
นานมาแล้วก็เลยมาลองดู
เจ้าค่ะ
ดูมันก็เข้ามาตลอดนะ
เจ้าค่ะ แล้วฝันแล้วหลวงหลวงตาตีเป็นอะไรเลขอะไรดีคะเลขอะไรคะ
งูใหญ่มันเป็นตัวเลขมันเป็น สองเก้าหกเก้านะนาม
อืม
นามสัตว์ มันเป็นตัวเลขของนามสัตว์นะ
อ๋อ สอง
ถ้าพูดตามความเป็นจริงมันก็เป็น นามสัตว์ที่เขา เขาทำขึ้นมาจากฝั่งลาวนะ
ค่ะ ได้สอง
เป็นนามสัตว์
ได้สองเก้าหกเก้าเนาะพระอาเนาะพระอาจารย์
ใช่ ใช่
เจ้าค่ะ
หลวงตาก็ไม่ได้ ไม่ได้จับเอาแค่นั้นนะเพราะหลวงตาได้ ตัดคอไงตัดคองูนะงูใหญ่นะ
อ๋อแล้วหลวงตาตีเป็นยังไงคะ
ตัดคองูใหญ่เพราะงูใหญ่มันจะ มันจะแว้งมากัดหลวงตาหลวงตาก็เลยตัดคอขาดนะ
อ๋อค่ะ
พอคอมันขาดมันก็ตายแต่มันก็ ฆ่าแต่ ตีมัน พูดง่ายๆถ้าหลวงตาตีตีเองนี่มันก็จะเป็นศูนย์เก้า
อ๋อแล้วก็เป็นจะเป็น
เพราะว่าตายแล้วก็เป็นศูนย์ไง
ค่ะศูนย์เก้าเนาะ
ใช่งูใหญ่นั่นเป็นเก้าอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
มันนามนามงูใหญ่นะ
ศูนย์เก้าหกก็ได้
นามในเก้า
หกเก้าศูนย์ก็ได้วนไปวนมาเนาะเนาะหลวงตาเนาะ
ใช่ ใช่ ส่วนมากหลวงตาให้
เจ้าค่ะ
บางคนเขาก็มีปัญญาปัญญายังไงเลย ที่หลวงตาพูดว่าศูนย์เก้าบางบางคนเขาก็ ก็จับ จับกลับหัวไง
ใช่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 เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะกลับหัวไปกลับหัวมา
หัวเลข เออเลขเก้าเป็นเลขหกเขาว่างั้น
ใช่ พระอาจารย์ใช่ใช่ใช่เจ้าค่ะ
เพราะมันก็เคยเป็นจริงๆนะนี่
เจ้าค่ะ
มันเคยเป็นอยู่แล้ว โยมอัดคลิปหรือเปล่าเนี่ย
อยาก อัดอัดเจ้าค่ะตอนนี้อัดคลิปอยู่ <laughs> พอดี
ออกช่องอะไรเนี่ย
เจ้อรพารวยค่ะพระอาจารย์ให้พร
เออ
ให้พา เอ่อพระอาจารย์ให้พรหน่อย
โอ้เจออนพารวยโอ้
ให้พรให้พรทางช่องหน่อยเจ้าค่ะ
ก็ ก็ให้ ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
เจ้าค่ะแล้วก็ขอให้ ถ้า ถ้างวดนี้หรือยังไงเลขเลขนิมิตของพระอาจารย์นะหนูคิดว่า เอฟ ซี ที่รับฟังหรือรับชม คงจะมีจิตศรัทธาในการร่วมกันทำบุญกับพระอาจารย์เนาะหนูขอ
ก็มันก็ไม่แน่เพราะว่า
เจ้าค่ะ
หลวงตาก็ไม่ใช่ว่าจะจะการันตีนะเพราะมันมีเข้ามีหลุดไง
เจ้าค่ะเราเราเราเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะพระอาจารย์
แต่บางบาง
เจ
บางคนเขาก็ พูดง่ายๆว่าเขาเอาเป็นเขา เขาแปลได้เขาก็ได้
เจ้าค่ะ
เออมันก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของโยมทั้งนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
ถ้าตีได้ก็คือได้
เจ้าค่ะหนูว่าหวังว่า เอฟ ซี ทุกคนก็บางก็อย่างก็อย่างที่พระอาจารย์พูดว่าบางคนก็มีบุญวาสนา เราก็เป็นเพียงแนวทางแล้ว
ใช่ ใช่
เอฟ ซี แต่ละคนก็ไปจับแต่ละตัวไป เป็นแนวทางเฉยๆแล้วก็ถ้าเกิด เอฟ ซี มีโชคหนูคิดว่า เอฟ ซี ทุกคนก็มีน้ำจิตน้ำใจในการช่วยกันทำทนุบำรุงพระศาสนาแล้วก็ช่วยกันทำบุญเนาะพระอาจารย์เนาะ
เพราะตอนนี้ก็หลวงตาก็เพิ่งเพิ่งบูรณะขึ้นได้ ก็มี
อ๋อ
มีห้องน้ำห้องน้ำก็ทำเสร็จแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็ก็ยังขาดปัจจัยที่จะ เทพื้นศาลาใหญ่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนปังๆแล้วก็มาช่วยกัน
ตามจริงนี่
ช่วยกัน ช่วยกันพระอาจารย์สร้าง
หลวงตา
หลวงตา
ตามที่จริงนี่หลวงตาอยากให้โยมนะมาดู มาดูกับกับตาไง
เจ้าค่ะถ้ายังไง หนูคิดว่าอนาคต อีกไม่ไกลนี่หนูอาจจะได้เจอกันนะพระอาจารย์
เพราะว่างวดที่แล้วนี่มีโยมที่มาจาก เขตอำเภอใกล้ๆกันนี่แหละแต่เขามามาขอเอา ด้วยตัวเขาเองไง
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เขามาเขาไม่ค่อยถามหลวงตาหรอกเขามาขอเองเขาแต่หลวงตาก็ทักเขาอยู่ก็ถามเขาดูว่าได้ไหมเขาก็บอกว่า เขาได้ได้สองห้าไป
อ๋อเจ้าค่ะ
แต่มันตรงกับนิมิตฝันของหลวงตาหลวงตาฝันเห็นม้า
อ๋อ
ม้า ถ้าฝันเห็นสัตว์ตัวไหนมันจะเป็นตัวนั้นไง
อ๋อเจ้าค่ะ แต่ถามว่าสุด
มันก็
แต่ถามว่าแต่ถามว่าหกเก้าศูนย์เก้าเนี่ยถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเป็นเจออนเจออนเจออนรักนะ
เหรอ
ถือว่าเลขสวยยอมรับเลยว่า รัก หกเก้าศูนย์เก้าเนี่ยเจ้าค่ะ
แต่มัน มันก็เกี่ยวกับตัวปู่เหมือนกันเพราะว่า งูใหญ่นั้นมันแว้งจะมากัดนะมันเกี่ยวแก่กับตัวปู่ไหม
อ๋อเจ้าค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะออกอายุปู่หรือเปล่าเนี่ย
เจ้าค่ะ
ปู่คิด เพราะปู่ก็อายุไม่เยอะหรอกอายุแค่ห้าสิบเจ็ดเนี่ย
อืม
เกิดศูนย์เก้าไหม
เจ้าค่ะ อ๋อเจ้าค่ะอ๋อเกิดเกิด มาตรงกับนั่นของ หลวงตาพอดี
ใช่มันตรงกับ ตรงกับนิมิตฝันน่ะ
เจ้าค่ะ ศูนย์เก้าไป
ใช่
อืม
มันมันก็มีโอกาสนะมีโอกาส
เจ้าค่ะ
กลับหัวกลับหางได้นะ
ใช่ค่ะเจ้าค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาของ เอฟ ซี แต่ละคนนะคะเพราะว่าคนเราไม่เหมือนกันแต่ของเราเป็นแค่แนวทางนะเจ้าค่ะ เราก็พยายามหาสิ่งดีๆให้ เอฟ ซี ทุกๆคน
ตามจริงหลวงตาก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
แต่หลวงตาพูดง่ายๆหลวงตาวิเคราะห์ <laughs> วิเคราะห์ตัวเลขตัวเบอร์ไม่เป็นต้องเอาเฉพาะนิมิตฝัน
เจ้าค่ะ โอ้ยขนาด ขนาดขนาดนี้ก็เป็นเป็นแนวทางแล้วก็มีพระคุณแก่ เอฟ ซี แล้วค่ะแล้วก็เป็น เป็นสิริมงคลกับช่องเจออนด้วยเจ้าค่ะ
แต่ถ้า ถ้าถึงยังไงถ้ามัน ถ้ามันมีโชคหรือว่าได้โชคไปก็
จาก
ขออย่างเดียวคือให้ญาติโยมจงหมั่นทำบุญ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
ไม่ใช่ว่ามาทำกับหลวงตาอย่างเดียวนะ
เจ้าค่ะ
เราต้องทำทุกที่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ที่เขาทำบุญเราก็ต้องทำหมั่นทำบุญหมั่นสร้างบารมีขึ้นไปเรื่อยๆ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อานิสงส์ผลบุญเราจึงจะเกิดไง
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ หลวงตาก็ให้พรได้แค่นั้น แต่อย่าทำ
เจ้าค่ะ
แล้วก็อย่าไปงมงายเกินไป
เจ้าค่ะ
เพราะว่าการให้ ตามจริงการให้หวยเบอร์ของพระมันก็ผิดอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าไม่
เจ้าค่ะ
ผิดอยู่แล้วแต่ทำไงได้
เจ้าค่ะ
เพราะทุกวันนี้มันสมัยมันเห็นไหมพระเนี่ยทำไม่ดี ไปเยอะ
ใช่เจ้าค่ะ แต่ก็
ทำ
เอามารวมไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เอามารวมไม่ได้เจ้าค่ะเพราะว่า พระดีก็เยอะพระพระไม่ดีมันก็ส่วนน้อยนะเจ้าค่ะมันเหมือนปลาตายตัวเดียวมันตายทั้งคอกนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะหลวงตาก็ดูคลิปเหมือนกันแหละดูไปเอ๊ะพระทำไมถึงทำอย่างนี้
เจ้าค่ะมันส่วนน้อยนะเจ้าค่ะพระอาจารย์อย่าไปคิดมาก
แต่พระที่ออกคลิปออกเฟซหรือออกอะไรเนี่ยมันก็มีสิทธิ์อยู่แล้วสิทธิ์ของเขา
เจ้าค่ะ
เออเขาจะออกไปก็เรื่องของเขาเขาจะ
เดี๋ยวนี้โลก
ขออย่างเดียวคืออย่าให้ผิดศีลคือเราอย่ากระทำ กระทำบาปไง
อ๋อเจ้าค่ะ
เอาอย่าง
เจ้าค่ะ โอ้ยวันนี้ช่องเจออนมี มีเป็นสิริมงคลมากเลยที่พระอาจารย์มามาบอกนิมิตให้ เอฟ ซี ช่องเจออนขอขอบคุณขอกราบ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอขอบคุณนะเจ้าค่ะ
เออไม่เป็นไรขอให้โชคดีให้โชคดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
เราเป็นเสียงดูอาวาเจริญพร
เจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะกับพระอาจารย์โขงเจียมนะคะ ท่านให้แค่สอง ท่านให้มาสามตัวนะคะ มีสองเก้าหกเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าเพราะเป็นนิมิตฝันของท่านค่ะ แต่ท่านรักมากเลย คือแล้วก็ตรงกับอาอายุของท่านหรือพศของท่านก็คือศูนย์เก้า แต่ถาม ก็เจ๊ออนก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ของของของเจ๊ออน ปังๆนะคะ เอ่อคนไหน ยังไงเจ๊ออนขอฝากช่องของเจ๊ออนด้วย กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้เจ๊ออนด้วยนะคะเจ๊ออนขอบคุณมากค่ะจ้ะ